เติ้งลีจีนมาตวย
คือเหตุผลเจ้า
ต้องถามอากงอะ
เติ้งลีจีนอะ อะไรนะ เพลง ชื่อเพลงจีนว่าอะไร
จำไม่ได้
เออ เปิ้นอาจจะลืมไป เพราะว่ามันเป๋นเพลงนานมากของเติ้งลีจีนเนาะเจ้า
เติ้งลีจีน
บางคนเปิ้นก็ว่า
อ๋อ เดี๋ยวนี้ ค่อยเปรียบว่าติสิน
นั่นแหละเจ้า ถ้าว่านั่นคือการ
พระจันทร์น่ะ เป็นตัวแทนของใจของฉัน
อ๋อ พระจันทร์เป็นตัวแทนของใจของฉัน
ใจ้เจ้า แม่นเจ้า เพลงเติ้งลีจีน อ๋อ ข้าเจ้าจับเสียงจากก๋านชอบ
อ๋อ
เจ้า เจ้า เป๋นก๋านชอบ บางครั้งนักท่องเที่ยวจีนเปิ้นมาอะ เฮาจะได้ฮู้ว่านี่คือก๋านไหลลื่นวัฒนธรรมจากคนจีนถึงคนน่าน ปิ๋นนะเจ้า